ครับมื้อนี้นะครับผมอ่าผมก็ดีอกดีใจนะครับมื้อนี้พี่เพิ่นเป็น FC ผมกับเพิ่นมาจากขอนแก่นเนาะพี่เนาะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
เพิ่นก็ว่าสิไปรีวิวร้านอาหารบ่พี่
ครับ ครับแมนมี่คาเฟ่ไทยแล้วไทยแล้วอยู่ขอนแก่น
อ่าอันนี้ ครับครับบาทนี้นะครับเดี๋ยวเท่านั้นยับผมไปจังไงพี่
ไทยแล้ว โอเคโอเคครับผม
ครับไอ้นี่แหละครับเพิ่นเอาไฟมาฝากครับไฟนี่เป็นไฟโซลาร์เซลล์มาพี่
ไปมาฝากเพราะว่า แมนเห็นมุมนี่มันมืดเลยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ย
ครับ โอ้ครับโอ
<laughs> เดี๋ยวตกก้อนอ่อนนะฮะนี่นี่ไฟ
้ ครับนี่ครับไฟโซลาร์เซลล์
นี่ครับ
เพิ่นจะมามอบให้ผมครับโอ้
ครับผมเพราะว่าอยู่อยู่บริษัทกเฮ็ดไฟโซลาร์เซลล์
แม่นนะครับว่าอยู่เดี๋ยวนี้คือพี่ขายไฟโซลาร์เซลล์มันบ่
ขายให้ขายหลวงให้เอกชนขายครับผมพอดีมันก็ไม่ติดรถมากนี่เสียเมืองงานอยู่สุรินทร์ก็เลยแวะมาหา
โอ้ พี่ โอ้บ่ครับโอ้ ครับผม อ
ก็เลยืแวะมาหลายรอบแล้วอ่ะนี่น้องมอบให้นายอันนะครับผม
ม ครับ ครับ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะพี่เด้อโอ
ครับผมครับครับโอ้นี่
้
โคมไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์นะฮะ
ครับผมครับครับ
เอาไว้ท้ายคลิปเอาไว้ท้ายคลิป
ครับผม
มันจะยังมันยังไม่ได้มันยังไม่มืด
แมน แมนครับเขาสิติดไว้ข้างนอกเลยดิพี่ยังไง
ครับ ก็แล้วแต่นายอันสะดวกนายอันติดน้ำเสาใหม่เสายังไงก็ได้มันมีชุดอุปกรณ์มันอยู่
โอเค โอ้บัดเวลาติดตั้งนี่มันผมก็บ่เคยติดจักเทื่อเนาะ
อ่า แต่ที่พี่จะบอกให้พี่แนะนำให้นะวิธีการติดตั้ง
บ่โอ้ครับ
แนะนำวิธีการติดตั้งให้พร้อมนะ
ครับผมโอ้บ่
โอเค ปกติพี่ก็ขายราคาเงินผ่อนแหละนี่พี่ก็มาผ่อนในมามาผ่อนในอันนั่นแหละมาให้อันผ่อน
อ่ะ ที่ ครับ
<laughs> ปกติสองพันห้าราคากันเองนี่พี่มาจากขอนแก่นกับสี่พันห้าเนาะ
<laughs> ครับผม ที่ ครับผม
<laughs> หล่อเลยหล่อเลยเอามาให้เอามาให้เอามาให้
<laughs> โอ้ ครับครับเพิ่นโอ้ขอบคุณพี่มากๆครับนี่ครับเพิ่นเพิ่นเอามาครับนี่ขอบคุณขอบ
เอามาให้ ครับผม เอามาให้เอามาให้ไม่ได้เอามาผ่อนเอามาให้
ครับเออขอบคุณขอบใจเพิ่นมากครับมื้อนี้ดีใจหลายเพิ่นเอาไฟโซลาร์เซลล์มาให้ครับ
ครับผม ครับ
นี่แหละเป็นครั้งแรกเลยที่ <coughs> มี FC เอามาให้นะครับพี่
อันนั้นมันน่าจะได้ใช้ประโยชน์ก็แนวกินนะพี่ว่า
แมนแมนครับ
ปกติ FC เอาแนวกินมาให้หลายแล้วเห็นบ่
ครับแมนครับผม
เออปกติเขาก็หิวอาหารการกินมาสู้ให้มาสู้ไทยคงได้คลิปเลยอยู่เห็นอยู่
แมน แมนครับ
อันนี้โอ้เอายังไปฝากในอันดีเนาะก็เอาเจ้าของเฮ็ดตรงนี้ก็เลยเอา
ครับ
ไฟมาฝากในอันละกัน
ครับผมโอ้ดีครับพี่ขอบคุณหลายๆครับพี่โอ้
ครับ
เวลาติดตั้งนี่เฮาจะติดเฮาติดแต่จังซี่มันสิบ่ได้เนาะพี่
อ่ามันเป็นที่ขออนุญาตขออนุญาตบ้างขออนุญาตบ้าง
ครับครับผม <coughs> เพราะผมบ่เคยติดนะผมเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
นี่อย่างนี้ดีอ่านี่เด้อ
ครับผม
มันก็จะมีชุดอุปกรณ์มันอยู่นี่
อ๋อนี่บ่
มันมีชุดอุปกรณ์อ่ามันจะมีแคมอยู่นี่
อ๋อ ครับผม
เสาไอ้ไอ้
ครับ
ตัวรัดมันอยู่นี่
ครับผมครับ
อ่าเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวใส่อยู่ในรถเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอามาให้
ครับ
มันมันจะมีชุดไอ้นี่ชุดชุดขามันชุดขามันใส่ตรงนี้นะ
ครับผม
ชุดขามันใส่ตรงนี้เราอันกับคันน็อตอ่าหรือที่ยึดตามตามความเหมาะสมก็ได้เพราะว่าขาขาขาอยู่ในในรถเดี๋ยวเอาออกมาให้นะ
ครับ ครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิแค่เทมึง
ครับ
นะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดกล่องสิแค่เทมึง
ครับผม ครับ ครับ โอ้ย
นี่แหละ
อยากให้ที่จริงอยากให้ติดตั้งใส่ให้เลยนะ
นี่แหละ
เพราะว่ามันจะสิจ้างสร้างเขามา
ที่
<laughs> ก็บ่ดี
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทีมสั่งมาติดให้ก็ได้
แม่นแม่นบ่พี่
พี่ที่ทีมที่ตามทีมทีมสั่งพี่มีพันแบบพันมาเรื่อยอยู่
แม่นบ่
อ่าเดี๋ยวเขาไปติดงานสุรินทร์เดี๋ยวเขาแวะมาติดให้ก็ได้สำหรับอ่านว่ายาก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 
ครับเด้อโอ้ขอบครับครับขอบคุณหลายๆพี่โอ้ยที่มามอบให้ผมเลยครับ
บ่บ่บ่ยากเออ คนคนกันเองกับอันปกติอันราคาทั่วไปกับพันหาค่าติดตั้งคนกันเองกับสองพันหาเด้อ
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
ครับผม
ครับโอ้ยครับครับครับ
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาติดให้ดิ
ครับ ครับผม
สำคัญว่ามีคนติด
ครับ
อ๋อ
<coughs> ผมก็เฮ็ดนะบ่เป็นผมผมบ่เคยเฮ็ดผมก็
เอ้า มันไม่ยากดอกมันมันติดตามสะดวกตามสะดวก
แม่นเนาะพี่โอ้
เพราะว่าพี่ตั้งเอ่อกดรีโมทปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่าย่ำอ่าเวลากลางคืนมันก็สิเปิดอัตโนมัติ
อืม แม่นบ่พี่
มันต้องมาค่อยไปค่อยเปิด
โอ้แม่นบ่ครับ
ครับผมนี่แหละฮะสมมติสมมติสำรองเหตุการณ์เนาะ
อืม โอ้ ครับ
อันนี้เปิดแล้วเนาะ
ครับผม
สมมติพี่วางไว้ตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่ามัน อ่าโซลาร์เซลล์มันก็จะไม่มีอ่าพลังงานไอแสง
ครับผม
มันไม่มีแสงมันก็จะติด
ครับ
เห็นไหมครับผม
ครับโอ้เห็นแล้วครับครับครับผม
นี่นะมันจะติดนะครับผม อ่า
ครับ
ตรงนี้มันจะมีอ่าถ้ามีเซ็นเซอร์อ่ามีอะไรเคลื่อนไหว
อืม ครับ
เราก็สามารถตั้งให้มันสว่างขึ้นเองอัตโนมัติได้
ครับผมครับ
สว่างจ้ามากกว่าเก่าได้แต่ถ้าเกิดเราจะตั้งให้มันสว่างคงที่
ครับครับผม ครับ
มันก็กดที่รีโมทได้คือกัน
ครับผม
ในในอันเดียวพี่จะเอารีโมทลงมาแล้วพี่จะบอกในอันว่าเฮ็ดแบบไหน
ครับผม ครับโอ้ครับ
นี่เห็นปะพอเขายกพอยกแผงขึ้นแผงถือไอ้ถือแสงแดดมันก็มันก็สิดับเอง
ครับผม
ครับผม
ครับ
อันนี้จำพี่จำลองเนาะ
ครับ
จำลองว่ามันมืด นี่นะ นี่ก็สิเอา
ครับ
เอาความ แผงโซลาร์เซลล์ลงมันก็สิสว่างขึ้นมานะครับผมโอเคครับผมนี่ละ
ครับอ๋อ โอ้
เอาในอันเก็บไปก่อนเดี๋ยวพี่สร้างมาติดไทยก็ได้
ครับผมครับครับ
มันจะสิบ่เสียของเนาะ
แม่นครับแม่น
เออห้ามมันตกแตก
ครับแม่นครับแม่น
ได้มันตกมันวัสดุมันก็ดีแล้วมันก็บ่แตกง่ายดอกครับผม
ครับเพราะว่าเฮียนผมก็บ่คันเคยติดจักเที่ยนี่
อ่านะฮะนี่แหละ
โอ้มันเป็นลักษณะจั่งซี้โอ้
นี่แหละ
ที่จริงแถวราคาเป็นพวกเงินสดขึ้นขายมันจักบาทละพี่แล้วขึ้นเนี่ย
อ่า ขออนุญาตให้ inbox อันเดี๋ยวพี่ฝากราคาไว้ครับ เพจอันละกันเนาะ
ครับครับผมโอ้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ inbox ไว้ในในในเพจในอันก็ได้เพื่ออยากสนใจสั่งซื้อ
ครับ ครับ
ราคาบอกว่าเป็น FC ในอันเดี๋ยวลดให้พิเศษ
แม่นครับ
พี่ว่าได้มาขายของเนี่ยเดี๋ยว
เออฝากได้พี่ฝากบอกได้เด้
โอ้ พี่ว่าได้มาขายของพี่ตั้งใจเอามาให้นายอันนั่นแหละแต่นายอันพอดีอันว่าเออพี่ขออนุญาตทายโอเคขออนุญาต
เออ ครับ
แนะนำสินค้านะไปพร้อมกันแล้วกันเนาะ
ครับผม อันครับพี่กับเว้าใส่เลยก็ได้ครับพี่ตะพี่
ครับ ครับผมผู้ใดสนใจอ่าไฟโซลาร์เซลล์ครับว่าจะเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ถนน
ครับ ครับ
อ่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ตามบ้านตามสวนตามไร่ตามหัวอ่าหรือจะเป็นโครงการของอ่า
ครับ
เทศบาลอบต
ครับ ครับผม
สนใจติดต่อมาผ่านมาในอันเลยเดี๋ยวในอันโทรมาหาพี่ในอันมีเบอร์พี่อยู่เนาะ
ครับ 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 ครับผม
ครับผมให้อ่าในอันประสานไปทางผมได้ก็ได้ครับผม
ครับครับผม
หรือติดต่อที่ช่องทางเพจบริษัทชูสินการจราจรจำกัด
ครับ
ได้ครับผม
อ๋อครับผม
search เข้าไปที่ Google ก็ได้ว่าบริษัทชูสินการจราจรจำกัดครับผม
ครับอ๋อ
ครับผมบริษัทตั้งอยู่ขอนแก่นครับผมรับงานตีเซ็นรับงานไฟโซลาร์เซลล์ถนน
ครับ ครับ
รับงานป้ายจราจร
ครับผม
ครับผมอุปกรณ์จราจรทุกชนิด
ครับ
นะพอวงจรครับผมโทรหาสอบถามได้ครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมราคากันเองครับผม
โอ้ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆพี่โอ้
ครับขอบคุณหลายครับผม
นั่น <laughs> ครับโอ้ดีใจหลายเด้ครับ
อ่ะโอเค อ่ะ
ครับก็จะให้สร้างพี่มาติดให้พุ่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตีไทยเก็บไปก่อนหน่อยมา
ครับโอ้ไฟ
เอาเอาเอาว่างไว้เรียนๆก็ได้ว่างไว้เรียนๆก่อนเดี๋ยวมันเสียบ่บ่เสียหรอมั้งเสียบ่
บ่ เอ่อว่างเล่นๆคือหมายถึงว่าตากแดดบ่พี่
เออว่าเออตากแดดไว้ว่างไว้ว่างว่างไว้ก็ได้อันอันก็สามารถจับ
ครับ
ว่างไว้อันพิงไว้หมองได้หมองนึงสิก็ได้สินะเข้ามาพิงไว้
ครับครับผม
หาหมองพิงไว้
ครับ
ยามขึ้นมาติดได้เนี่ย ติด
อ๋อมันขึ้นติด
หรือหรือว่างไว้หมองหลังคารับจังซี่ก็ได้บ้านไหนๆหมองอยู่
บ่ครับโอ
ครับผม้
ที่อืม
อืมครับผม
ครับโอ้ดีดีดีครับดี
เออ
โอ้
ว่าจะไปติดงานสุรินทร์แหละติดตัวนี้แหละ
แม่นบ่พี่
ตัวนี้ครับผมก็เลยแวะมาครับผม
โอ้ครับ นี่ล่ะก็สิจังว่าคันสร้างพี่ติดได้ก็ให้เพิ่นมาติดให้ผมก็เลยก็ได้เด้อพี่
ได้บ่ยากดอกบ่ยากดอก
ผมก็บ่กล้าไปเฮ็ดเองผมก็ย้านมันเสีย
ราคาก็คือว่าราคาสร้างเอ่อติดทั่วไปกับพันหาราคากันเองอ่ะสองพันหาเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ <laughs> โอ้แน่นอนพี่โอ้ยบ่กินข้าวกินน้ำนำผมก่อนนะพี่
อันพี่มีงานตัวพี่มีงานพี่สิเฝ้าไป
เตี้ย โอ้บ่ครับ
น้องทีมงานก็แวะมา ก็ดีคือว่าล่ะโทรว่าก็บางหันกับว่างานบ่อยู่ไปโทรมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
บ่อยู่สิมื้อหลังก็สิมาไหมคือเก่าล่ะก็เลยว่าเอาพอดีอ่านรับสาย
ครับผม
เลยก็เลยโอเค
โอ
ได้ได้ได้เจอกัน้เป็น เอฟ ซี ที่ท่านได้มีชื่อเสียงกุละอ๋อ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม ชอบมึงชอบมึง
ครับผมครับขอบคุณหลายๆ
ชอบมึง
โอ้ยผมก็ดีใจหลายเด้อครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นเอาไฟทัโซลาร์เซลล์มาให้ครับผมขอบคุณพี่เพิ่นมากๆครับ
ครับ
<laughs> ดีใจหลายเด้ออันนี้เพิ่งครั้งแรกนะนี่พี่ที่ผมเคยใช้นี่
ครับผม ครับ
ว่าคิดว่าเอ้ยอยากใช้มาโดนแล้วล่ะแต่ว่าผมก็บ่บ่กล้าซื้อมาใช้ปานใด
ครับ
คือว่าผมก็ติดตั้งบ่เป็นได้ไหม
ครับ มันติดตั้งไม่ยากหรอกครับ
ครับ
ผมก็มีชุดแคมป์แล้วก็ชุดขามัน
เนาะ อืม
ความต่ำความสะดวก ตัวนี้มันจะเป็นไฟเหมาะสำหรับไฟถนนนั่นสิแหละไฟ
แล้วบัดนี้ถามหน่อยพี่ว่าคันเฮาคันเฮาเอ่อคันมันออกเองช่วงยามมื้อแลงนี่คือเวลา ยามมื้อเช้ามา
ยามมื้อเช้ามันกระดับของมันเอง
มันดับของมันเองโอ
ครับเป็น automatic เพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติ
้ ครับ
เพราะว่า
ครับ
อ่ามันจะตัดด้วยถ้าเกิดมันมีอ่าแสงสว่างมันก็จะตัด
ครับผม
ของมันเอง
อ๋ออย่างซั้น
ยามคืนพอมันมืดหมดแสงสว่างมันก็สิสว่างมันเองก็ต้องมาค่อยปิดค่อย้เปิดสะดวกประหยัด
ครับ ครับโอ ครับ ครับผม
ค่าไฟศูนย์บาทเท่านั้นครับผม
ครับ ครับโอ
ครับผมเจ้าตัวนี้รับประกันสองปี
้ แม่นบ่พี่โอ
สองปีแต่สม้อายุการใช้งานกับสามสี่ปีพุ่นละ
โอ้บ่ครับโอ
ครับผม ละบ่บ่บ่ได้บ่ได้มาขายสินค้าเด้นี่
้ ครับผม
บ่บ่ได้มาฝากช่องนายอั๋นเด้บ่ได้ตั้งใจมา ตั้งใจมาฝากสินค้าเดี๋ยวสิโทรมาหลัง
<laughs> โอ้ครับ
มื้อนี้ตั้งใจเอามาให้ซื้อก็เลยบ่ได้เตรียมเอ่อรายละเอียดมาให้
<laughs> ครับ ครับ
เอ่อ ผู้ชมเพิ่นรับรู้บ่ได้เขาบ่ได้ตั้งใจมาขายของนะตั้งใจมาให้น้องชาย
อืม ครับผม ครับผม
ให้อันครับผม
อิหยังมันตกนะพี่น่ะตัวรีโมตอิหยังอะ
อ๋อนี่อันเออนี่ได้ที่หมดโอ้โอ้ย
โอ้เก็บไปเนาะผมว่า
บ่พี่มีหลายอันอยู่
โอเค
ก็ว่าอยู่นี่นี่แหละนี่หมด
ครับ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 โอ้อันนี้รีโมตคือหยังพี่รีโมตไว้ใส่แบบใดไว้จะกดบ่
สาธิตเลยเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
รีโมทนี่เด้มันสิมีอยู่นี่เห็นไหม
ครับ ครับผม
on off นี่เนาะ
ครับผม
เอาใส่จังซี่เนาะครับผม
ครับ อ๋อ
เอา
ครับ
วิธีการใช้ถ่านเนาะครับไอ้อันเนาะ
ครับผม
นายอันเป็นสร้างซ่อมนั่นว่ามันดิ
ผมก็บ่ผมก็บ่เก่งปานใดดอกครับพอเฮ็ดได้อยู่
ซ่อม โอเค เดี๋ยวเด้อ
ครับ
เอาเขาแกะถ่านมาสิเนาะ
ครับ
เอาถุงเอาถุงพลาสติกใส่เนาะแล้วเอาถ่านทิ่ม
ครับผม ครับ
ครับผม แมนกับว่าว่าแหมไม่ส่งให้หน่อยเลย
ตลกตลกนิดนึงครับ
เออ
ตลกนิดนึงครับ
เอาท่านใจครับผม
ครับครับผม
มันไม่เอาท่านทิมมาส่งใส่ได้
ครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
นี่ เปิดปั๊บ
อ๋อเป็นจั่งซี้บ่
เปิดผ่านรีโมทก็ได้
โอ้ครับ
อันต้องการผ่านรีโมทก็ได้
ครับ
โอเคได้นะฮะแต่ตอนนี้คือมันเป็นอัตโนมัติก็คือมันยังมีแสงตรงนี้อยู่
อ๋อ ครับ
ผ่านเข้ามาหลังหลังแผงโซลาร์เซลล์อยู่
ครับ ครับผม ครับ
นะครับผม พยายามให้ไฟมันกระพริบอย่างนี้แหละคือมันคือเครื่องมันกำลังชาร์จอยู่
อืม ครับ ครับโอ้บ่ครับ
มันชาร์จพลังงานอยู่
โอ้บ่ครับ โอ
คือมันตราบใดที่ยังมีแสงมันก็ยังชาร์จอยู่
้ ครับผม
ชาร์จไม่กี่ชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงก็เต็ม
อืมเป็นจั่งซี้ไปติโอ้
ครับผม ครับผม
แน่นอนตัวละเนาะ
ครับ
โอ้ โอเคเลยบาดนี้ดีแล้วบาดนี้ผมบาดนี้
ครับ
พ่อพี่น้องครับบาดนี้ ดีใจมากๆครับที่พี่เขาเอามาให้ผมเฉยๆครับ อันนี้พี่เขาก็เป็น FC ผมด้วยแล้วนะครับ ก็ดูช่อง YouTube ผมมาตลอด
ใช่ดู ดูดูเรื่อยๆอยู่ดูเรื่อยนะครับผม
<coughs> ครับผมเออ
ครับ
โอ้ ขอบคุณพี่เขามากๆครับวันนี้
ครับ
โอ้โห พี่คิดว่ามามานี่มาหาผมโดยตรงหรือว่าสิไปไสต่อบ่ก่อนนะ
เอามาสิไปติดอ่าทีมงาน ไปติดตั้งตัวนี้แหละ
บ่ครับ
ทีมสร้างมันไปแล้วพี่ก็สิไปเมือง
อืม โอ้บ่
อยู่สุรินทร์
ครับผม
อยู่สุรินทร์
ครับ โอ
อยู่จังหวัดสุรินทร์ก็เลยอ่ะ
้ ครับ
จริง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 สิเลี้ยวทั้งสารคามไปพูดละเชียงยืน
ครับผม
เดี๋ยวพอพี่มาจากขอนแก่นเนาะซ้ำสูง
ครับ ครับ
พี่ก็เอ้าเลยมานิดหน่อย
ครับ
ก็เลยสิอ้อมครับพุ่นละอย่างตลาดเลี้ยวขวาไปพุ่นละแล้วจะไปอ่าสุรินทร์
ครับป๊าด
บุรีรัมย์สุรินทร์
ป๊าดโธ่
ครับผมไปติดตัวนี้แหละติดตัวนี้แหละเพราะว่าอ่าหน่วยงานราชการเทศบาลอบตเขาสั่งเขาสั่งเยอะ
โอ้โหไกล ครับ ครับผม
เขาก็มีออเดอร์มา
ครับ
แล้วก็มีการให้เราไปติดตั้งให้ครับผมก็
ครับ
รับไม่ว่าจะเป็นเอกชน
ครับ
รัฐบาล
ครับ
ครับผมหน่วยงานโรงแรม
ครับ
ศูนย์ราชการต่างๆสนใจติดต่อได้อย่างที่พี่บอกครับผม
ครับผม ครับ
ทักแชทเขามาหาที่เพจนายอั๋นเลยก็ได้
อืม ครับผม
นายยังประสานพี่ต่อเนาะ
ครับผม
ลงเบอร์หรือที่พี่ฝากเบอร์โทรก็ได้
ครับเออ เออ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกหนึ่งแปดห้าเจ็ดห้าสองครับผม
ครับผม นี่แหละครับ
ครับผมครับ
โอ้โห
นั่นแหละ
เยี่ยมมากเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ
<laughs>
<laughs> โอ้ ดีดีดีครับพี่ อื้อหือ
เอาไว้มันมันจะได้เห็นไงแม่แม่ถ่ายคลิป
แม่นครับ
ผู้แฉผู้สาวกับน้องๆกันเด้
ครับ แม่นครับ ถ้าพี่คิดว่าแนะนำให้ติดหอยใส่หม่องทางใดพี่จั่งสิเหมาะ
จริงๆต้องใส่เสาสูงห้าเมตรหกเมตรก็เอาอยู่ด้วยนี่
แม่นบ่
อ่าที่
เสาสูง
ห้าเมตรสี่เมตรก็ได้
ครับ
สี่เมตรสี่เมตรห้าเมตรก็ได้
อ๋อ โอ้เสา
สงสัยต้องเฮ็ดเสาใหม่พร้อมมั้งนี่แม่นบ่นี่บ่มีเสา
อันเจ้า เสามีแต่ว่าพอดีดีที่ตรงนี้มันเป็นที่นาผมซ้ำเพราะผมสิสร้างเรือนใหม่ผมไปถมดินนำพู้นพี่เบิ่งก็ได้นะเพราะว่าทันได้สร้างอยู่
อ่า อ๋อครับครับครับ ครับ
ถมดินไว้แล้ว
นายอันคิดว่านายอันสิติดไว้หม้องใดซั่น
ฮะ
นายคิดว่านายอันสิสะดวกใส่หม้องใดบริเวณบ้านหน้าบ้านหม้องนี้
ไอ้นั่นสิติดเลยแถวอ่า น่าสิติดใส่แถวแถวตรงนี้มันก็คืออยู่ตรงนี้มัน
อืม
เดี๋ยวลงใส่จังสินะ
มองติดได้อยู่เนาะติดได้มองนี่ก็ติดติดพี่
ครับครับติดได้อยู่นี่นี่
เออเดี๋ยวพี่สิสั่งมาติดให้ท่านแต่แต่แต่บ่ทันได้ระบุมื้อใดว่ามามื้อใด
ครับแม่น ครับ
เพราะว่าก็เอ่อก็
ครับ
เอาเอาเอาพี่สะดวกเนาะ
ครับผมได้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 ครับ
สะดวกเอาพี่สะดวกเพราะว่าที่
จังสั้นล่ะครับ
ถ้าที่ติดงานเนาะ
แม่นครับ
เอาเอาเอามือว่างๆหรืออาจจะโฉบมาจากสุรินทร์ก็สิมาแวะให้ก็ได้
ครับ ครับครับโอ้
แต่เขามารถบรรทุกตัวละมันบ่สะดวกเขามาบันได
โอ้แม่นนะพี่โอ
เขามารถมารถเคน
้ ครับ
รถรถเหียบนะเคน
ครับผมอืม
เพราะว่ามัน มันเอาใจทีมสั่งมาเฮ็ดเสามาติดให้ก็ได้
ครับ
ครับผม
อืม
ฮะ
ครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ครับมื้อนี้
อ่าว่าท่านไปไสอยู่มื้อนี่เพราะว่า ว่าสิถ่ายไปถ่ายนี่ก็โอ้ยครับว่าท่านได้ไปมัน บ่ถึงท่านได้ไปถามเขาเจ้าเบิ่งที่เนี่ยว่าเขาเจ้าสิจ้างหรือบ่จ้างจังซี่นะครับถ่ายโฆษณาร้านอะไรรถ
อืม อืม
ร้านไอ้แต่งรถนะครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นบอกแต่โดนนั่นล่ะแต่เพิ่นบ่ได้ระบุว่าสิจ้างสิหยังนะเพิ่นบอกให้ไปถ่ายให้อยู่
อ๋อ ครับครับ
ว่าสิถามมึงนี่ผมก็อยู่จังซี่แหละก็ก็
อืม ครับ
นั่นอยู่ข้างในเรือนอยู่ตัดต่อคลิปเล่นว่าหั่นนี่
อืมตัดเองบ่ตัดเองบ่ครับอ๋อ
แม่นแม่นครับ ก็ใช้คอม
ครับเอ๊ะฝาหลังไปใส่นอกกัน
ฝาหลังบ่พี่
เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวพี่เอามาให้แม่ก็ได้มันหลายอันอยู่โอเคไปเอ้าเก็บไว้เก็บไว้ครับผมฝาหลังโอ้ดีเด้
เอาฝาหลัง ครับผม
ครับเล่นมุกไปกับฝาหลังหลุดเหมือนกัน
<laughs> ครับผม
โอเคครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆพี่โอ้แน่นอนอยู่
ครับ โอ้กินแบ็คตัวนี้ผู้ใดกินเลย
โอ้อันนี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 ้ละ
เอาอะไรอันกินแบ็คเลย
เออเคยเคยกินอยู่แต่ว่าผมกินได้แค่ฝาเดียวผม
โอ้ บ่ค่อยมัก
เหลือหลายผมก็
มันบ่บ่ค่อยกิน
ก็ก็ก็มันก็ดีบ่ค่อยขมครับ
โอ้ โอ้ มาโซ่นี่คือแน่นอนตัวนี้อัน
ครับมันอันนี้ผมบาดไว้ว่าท่านไอ้นี่อยู่ไอ้
เนี่ยโอ้นี่เป็นการ
ครับผม
อ่า เฮ็ดให้เสาอยู่สไตล์ใหม่ตัวนี้
แม่น
ไอ้ผูกออกได้เลย
<laughs> ถามว่าดีบ่ก็บ่ดีดอกแขนอูนอนซื่อๆ
เออ ปล่อยแล้วก็ทับตัวฟ้องได้ดิ
เออ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ครับผม
โอ้ขออนุญาตชมเลยเด้อนี่มองค่ายที่ค่ายหยังเนี่ยโอ้ยใช้จานใบเหลืองๆเนี่ยโอ้นี่ตี
ครับเอาเลยครับ เอ่อชมเลยครับพี่ แม่นครับ
โอ้ยตัวนี้จาน
นี่ละนี่ละ
จานดังตัวนี้ไหมโอ้
ครับผม
จานดัง
ครับ
โอ้มันคือเครื่องเสียงด้วย
ครับแม่น
อ๋อรับงานบ่
อืม รับรับอยู่ครับผมผมมีคนจ้างกลับไป
อืม อืมรับมันได้รับ
ครับ สามพันหาครับสองพันหาสามพันหางานแต่งกับสามพันหาเนี่ยงานขึ้นบ้านไม่กับบ้านสามพันหาละ
อืม อืม
สองพันหา
อืม
อายุแถวๆนี่
ครับผม
ครับ
อืมจะได้ออกเรืออยู่ว่างาน
ก็บ่บ่ท่านมีไขจ้างอยู่
อ๋อ
ครับว่าท่านมีไขจ้าง
นี่พ่อมันปลูกยังปลูกทั่วติ
แม่นครับปลูกต้น
อืม
ถั่ว
โอ้บรรยากาศดี
ครับ
ครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดี ครับผมเอาช่วงนี้บ่มีงานไปรีวิวอันไรที่ครับ
ว่าท่านนี่มีครับว่าคนกรุงเทพว่าท่านเดี๋ยวโทรมาอยู่
เอา พี่พี่พี่สิขออนุญาตด้วยครับนี่
ครับผมครับพี่
ครับผม ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวเดินทางต่อ
ครับวัดสวัสดีครับผม คนจะเดินทางต่อขอ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยพี่เดี๋ยวมาให้เด้อ
ครับผมครับครับ
โอ้ยผมบ่ลืมบุญคุณหรอกพี่ครับแต่เมื่อใดผมแวะไปขอนแก่นนี่ผมสิมีโอกาสสิซื้อของสิไปผลไม้รากไม้ไปฝากดอก
ครับ ครับเขาไม่ยังดอก
ครับ ครับผม
มักเบิ้งคือดอกมีมักเบิ้งกันเลยเอ้ย
ครับ ครับ
ชอบอันเบิ้ง มักคนเฮ็ด YouTube อยู่หยังสินะ
ครับ
คนตั้งใจที่แรกขยับขยับมาเรื่อยๆจาก
อ๋อ
น้อยๆแหน่ผู้ติดตามก็เริ่มมาเออ
อืมแต่พี่จะเห็นผมหลายคลิปเจ้านี่
ก็ เห็นมึงมึงมึงตลอดแหละแต่ก็บ่ได้มึงเกือบทุกคลิป
ครับ
ครับมึงอันแว่ว่างกับมึงเอ้ามันมันขึ้นฟีดก็เลยมึงมาแต่พุ่นล่ะมาแต่โดดแล้วโดนเติบแล้วล่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
แต่แต่แต่ในมีช่องดังเขามาหาอันนั้นแหละมึงเรื่อยอยู่
ครับ ครับผม
ครับผมก็เลย มึงมีโอกาสที่เขาไปยามจักมือกันหน้าพัน
ครับโอ้ครับอืม
อืม ดังแล้วก็เลยประกล้าเข้ามาเลยที่แรกว่า
<laughs>
น้องที่ว่างบ่น้อง
โอ้ยผมขับว่างผม
อืม
ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ครับพี่ว่าจะมายืมเงินสองพันละเนี่ย
<laughs>
พอดีกำลังช็อตพอดี
โอ้ แม่นเนาะพี่ โอ้ย
เอาเอาโอเคปิดกล้องเลยก็ได้ว่าเดี๋ยวขอคุยกันก่อน
ครับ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 ผมครับสวัสดีครับผมครับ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 เอาแค่นี้แหละครับขอบขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่เพื่อนมากๆครับผม
โอเคสวัสดีครับ โอเค
ครับ ครับนี่ก็มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี นะครับหลังจากพี่คนนั้นเพิ่นก็ไปแล้วครับผม ผมก็ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยครับเพิ่นเอาโซลาร์ไฟโซลาร์เซลล์มามอบผมซื้อๆครับ <laughs> บริจาคกับผมซื้อครับ เออเพิ่นก็เดินทางไปแล้วครับอันนี้ก็มามี เอฟ ซี น้องๆเขามาอีกแล้วครับตอนนี้กันเลยครับอันนี้มาแต่สังสารคามเด่นมันมาน้อง
ใช่ครับ
ครับตั้งใจว่าสีมาเพื่อเพื่ออย่างนะพี่ <laughs> มื้อนี้
เป็น
น้อง
เป็น เอฟ ซี มาเดียวของมาให้กัน
โอ้เอาของมาให้เนาะครับน้องเขาเดี๋ยวของมาให้สิ่งที่ของที่ให้ก็คือมันอิหยังครับพี่
ตุ๊กตาหมีครับ
โอ้ตุ๊กตาเนาะ ครับโอ้ดีใจหลายเด้น้องๆเอามาให้ครับอันนี้เรียนอยู่สารคามอยู่บ่ครับนี่
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ครับผมครับ โอเคครับพี่น้องอ่า
ครับผม
นี่กัน โอเค ครับ
ครับ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับนี่นะครับน้องเขาซื้อตุ๊กตามาให้นะครับผมขอบคุณขอบใจน้องๆเขามากๆครับ
ครับ
<laughs> ดีใจหลายครับเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตาอันซื้อซื้อตุ๊กตาตั้งใจจะอันไม่เยี่ยมไม่ไม่อยากมาเล่นน้ำฟอมครับ
ใช่ครับ
นะครับตั้งใจจะเอาตุ๊กตามาฝากพร้อม
ครับ
ครับโอ้อันนี้เรียนมหาวิทยาลัยใดครับนี่
ผมอยู่เทคนิคสารคามครับ
เทคนิคสาขาม
ครับผม
โอ้อันโอ้ทั้งสามคนเลยบ่
ไม่ครับคนละโรงเรียน
โอ้
อันนี้อยู่พดุงนารีครับ
โอ้อยู่ฝนงนาลี อืมแสดงว่าโตกับอายุไปประมาณนั้นนึงตอนนี้ สิประมาณมอมัธยมบ่
ใช่ครับ
โอ้ครับผมอืม นี่ครับโอ้ได้ตุ๊กตาครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆน้องเขาซื้อมาฝากครับ <laughs> โอ้ ครับนี่ครับ ครับ ได้กะ ขอบคุณน้องๆเขามากๆครับนี่ครับเดี๋ยวเขาจะไปกินข้าวต่อครับ
กินข้าวกับอะไรเนาะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณน้องเขามากๆครับ อ้าววันนี้นะครับนี่ เอฟ ซี คนรู้จักกันนี่อยู่ในบ้านน้องฮีครับนี่ ต่อจากคนเมื่อกี้ก็ไปแล้วก็มาคนใหม่เรื่อยๆอันนี้ซื้อข้าวกล่องมาฝากครับ
นี่
ข้าวกล่องมาฝากนี่แหละจำได้แป้นปัญญังเลย เขาบอกซื้อโอ นี่ เห็นบ่จำเขาได้วะนี่
จำได้เลย
พี่อืมอยู่บ้านใกล้กันเนาะแต่คนในบ้านนุ่งฮี่ครับนี่
เออ สิพา เอฟ ซีมาจากคุณนั่นนี่
ที่ เอฟซีเอฟซี มาเรื่อยๆครับนี่ครับ
นี่เนี่ย
ฮะ
ได้อันเนี่ยเอฟซี
นี่แล้ว
มาจาก
มาจากไสอันนี้แฟนบ่
เป็นอิสลามแมนครับ
โอ้คือเป็นเด็กเมียแฟนแต่คือเขาคือบ่ได้ของเขาวะ
โอ้ย
นี่แน่นอนเดี๋ยววะเฮ้ย
ไปหาเอาว่าสัตว์
เออ พี่โอ้ยเขาคือบ่
เอฟ ซี บริพี่ยังก็ฝากให้ได้พี่
เขาคือ ฮะ
ซื้อกับ
เห็นบ่
อาหารไปให้ซื้อ
เออนี่ซื้อของกล่องมาฝากขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบใจหลายๆครับขอบขอบใจน้องๆมากๆครับเพิ่นซื้ออันของกล่องมาให้ครับ
เป็นอะไรคืออ้วน
นี่ครับเพิ่นก็อยู่ในบ้านน้องฮี่แหละอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละห่างจากบ้านผมแค่กิโลเดียว
เออเอฟซีมาหลายเลย
<laughs> แค่อยู่จำจำกันได้อยู่จำผมได้อยู่พุ่นกับ เอฟ ซี ซุ่มหนึ่งครับพุ่น
ส้มน้องนุ่งตัวมาเป็น
เออ เออซุ่มนั่นมาจากทางไหนเพิ่นแล้วน่ะน้องไงมาจากบ้านไหนน้อง
บ้านเห็นไหมครับ
โอ้ทางเพิ่มให้เมกบ่โอ้มีหยังมาฝากกันติ
หาซื้อน้ำก็มีร้านไหมครับ
โอ้ติ ได้หยังเนาะ
ได้เดี๋ยวมาครับ
โอ้ได้ได้ได้นี่มาติโอ้
นี่มามามาฝากครับ
ขอบโอ้ได้มามาฝากโอ้ขอบใจหลายน้องเด้อ
ครับมาเยี่ยมมายามครับ
ครับอ้าวโอเคน้องเขาใช้นี่ก็ได้น้อง ครับ เออ
ได้อันไปใส่มาครับ
ฮะ
ไปใส่มาครับ
ไอพี่อันกะไปซื้อนักกินมา ว่างันนี่มาแต่ทางบ้านหนองมะนวยแถวนี้แหละ
โอ้ยน้องมึงน้อยนั่ง
แมน
อันนี้ออกช่อง
อืม
YouTube ป่ะครับเนี่ย
แมนออกยูทูบขอขอขอไทยหน่อยเด้อ
ครับ
ขอไทยหน่อยเด้อ
ครับครับผมครับ
ขอไทยหน่อยอ้าวมาอีกแล้วว่ะเนี่ยเอาเอาเอาขอน้ำมาฝากเดี๋ยว อืม
นี่ยังไม่ได้ผ่านมาเขา
โอ้เจ๋ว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 
แวะมากอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบใจขอบใจเดี๋ยวเอานี่ไปไว้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อทีกลับไปชลบุรีไปพัทยาแล้ว
เนี่ยเนาะเอาไปเฮ็ดงานคุณบ่
แม่นะครับ
โอ้ทีครับโอ้ครับครับครับโอ้ เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บเดียวผมก็กำลังเอาของไว้เอาของไว้ในเฮียนกันเข้ากันเออ เออเอานี่
อ่ะตอนนี้เขาไปเช็ค
ครับครับโอ้ขอบใจหลายขอบใจ
มันหนักเนี่ย
ครับครับ ขอบคุณเนาะโอ้ยเนาะ ปาดน้ำไหมเอาน้ำมาฝาก ถือถือออกกำลังกายอีกหน่อย เอา ขอบใจพนมมากครับเออน้ำมาฝากความได้ทั้งมาม่ามันได้ทั้งข้าวกล้อง ก็ดีกำลังงานกินข้าวครับดีกินข้าวอยู่นี่ครับกินข้าวครับไอ้ไอ้นี่ครับหม่ำเนี่ย ครับหม่ำเนี่ยหม่ำเนี่ย โอ้น้องๆเขาหลายเด้อนะมือนี่ครับผมขอบใจโอขอบใจน้อง เออเขา
เอฟซี พา เอฟ ซี มาตั้งไกลเนี่ยเห็นมั้ยเนี่ย
ฮะ เออ ได้ได้ได้ต้องการถ่ายรูปเนี่ยได้เลยเออ
ว่าอย่างมาเบิ่ง ในอันคนยูทูบเบอร์กาฬสินธุ์นั่น
แม่นนะ แม่นบ่
คนดังกาฬสินธุ์ก็ได้พาเขาจะมาแวะมา
เอ้ย บ่ต้องห่วงมาเด้อยู่ใกล้บ้านกันบ่ต้องห่วง จากมากับมาโลด มันบ่ได้อยู่ไกลกันเฮาก็คนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
นี่เห็นไหม
จำได้อยู่จำตัวได้อยู่
ว่าจำได้ไหม
อ๋อนั่งดูได้ครับในอัน
อืม อืม
เอียงทีผู้ใดสิ
ที่ของอันหน้าเฮานั่นล่ะเดี๋ยวก็สร้างบ้านใหม่แล้วอยู่ถมดินทั้งพุ่นแล้ว ครับอีบ่โดนก็สร้างหลังใหม่ เออ
ถ่ายรูปในอันนี้มาโทษเข้ามาดูเอาน้ำมันมีเลยเด็ก
อ่า ฮะ เดี๋ยวต้องการถ่ายรูปได้เลยน้องเอ้ยเดี๋ยวให้ครับครับจะถ่ายถ่ายกับถ่ายได้ให้กำลังกินข้าวอยู่ <laughs> จะกินข้าวเออว่าจะกินข้าวแล้ว
บ่กลับง่ายครับ
ว่าซื้อเนี่ยมาสักสองสามตัวเห็นในอันกิตเนี่ยดูพวกก็ได้บ่ได้
อืม แม่นบ่
ยานเป็นยานเป็นขี่กระตือกนะ
โอ้ยก็กิน อันใดแล้วได้นะไอ้นั่นอยู่ละกับบ่ต้องห่วงคือกินได้อยู่แล้วซื้อ
มาได้เรื่อยๆมานี่ เอฟ ซี
แม่นมาได้เรื่อยๆ
ให้ฝากติดตามนายอั๋นไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าได้ มาได้เรื่อยมาเลย
คนทั้งใดมากกับตอนรับคือเขา
แม่นแม่นแม่น
คนบ้านเฮาฮักกันแพงกันคือเขา
เออ เออเออ เออ
กันมีกระเทียสิมี เอฟ ซี อยากซอยเหลือ
อ่า
เลี้ยง
อ่า
เขาเลี้ยงน้ำก็เต็มใจพร้อมเสมอนะครับ
แม่นแม่นแม่นเต็มใจเต็มใจมาบริจาคได้มานั่นได้เขาก็อยู่จังซี่แหละคือเห็นนี่แหละ
คือซอยเหลือกันได้
ครับผมครับครับก็อยู่จังซี่แหละเห็นเห็นนี่แหละบ้านก็เลยครับนี่พ่อพี่น้องครับ
อืมกระเทีย
นี่แหละว่าท่านได้สร้างใหม่ครับ
เอฟซีอาจจะ
บ่ได้มีความเมตตาสงสารก็แล้วแต่สิซอยเหลือครับบ่ได้ว่ากัน
เอฟซีอยากจะ
ซอยเหลือก็ได้บ่ซอยก็บ่ได้ว่าครับบ่เป็นหยังครับนี่เพิ่นครับเออขึ้นครับน้ำใจของเพิ่นครับโอ้ ดีใจหลายเด้อ
อันนี้ที่ของที่ของนายอันเบิดเลยบ่ซื้อนี่
บ่ของหน้าเฮาต่อแถวๆนี่
อ๋อ
นี่
มีแต่มองนี่เห็นบ่
แม่นของของหน้าเฮาจะไป ปลูกบ้านนี่หม่องใหม่เพราะว่ามันสิได้ม้างตัวนี้ออกอยู่นะ
อืม
ม้างเฮียนตัวนี้ออกอยู่ต่อไป เออ เพราะว่านี่มันก็เป็นที่ที่คือว่าล่ะเป็น หม่องนี้ก็เป็นเป็นบ้านหลังเก่าของไอ้ลูกของนาเฮาเพิ่นอยู่ อันนี้เขาเจ้าบ่อยู่แล้วแล้วก็เออมันว่างก็เลยขนของกันมาอยู่นี่นะ เป็นซี่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ อืม โอ้ย เขาบักต่ำบักเต็มอยู่ ในบ้านก็ซื้อบ่มากเทียเนาะยุทธนา
อยู่อยู่ทางหน้าก็อยู่หันนี่ก็ไอ้เปรี้ยวอยู่หัน
เด้อ
ซุ่มเปรี้ยวซุ่มต่ำอยู่หัน
อ๋อแม่นบ่
หมูในอันก็อยู่หันเบิดนั่นแหละ
โอ้ เออรู้จักอยู่
ไอ้บอลก็อยู่หันนั่นแหละ
เออ
เป็น นี่
จักแล้วเขาเจ้าร่ำรวยแล้วซุมนี่
เมืองมัน
อืม
ทำมาหากินเลย
ครับขอบคุณนะครับเอฟ
ต่ำกับไปเมืองเลย
ซี มาเยี่ยมมาหยามมื้อนี้ ครับนี่เฮา มากินข้าวกับหม่ำครับนี่ นะครับหม่ำหม่ำกับซุปบกหมี่ครับมื้อนี้นี่ครับ ซุปบกหมี่ครับ ซุปหมี่ซื้อมาโอ้จะเสียบดีนะ เมื่อกี้ <coughs> พี่เพิ่นก็เอาของมาฝากครับกับน้องๆทั้งทัดโซลาร์เซลล์เนี่ยพวกหลอดไฟทัดโซลาร์เซลล์มันมาให้ผมฟรีๆครับ แล้วก็ น้องๆเขาก็มาแต่ทางอำเภอหิมิกเอามาม่ามาฝากผู้หนึงก็มาแต่ทางสารคามครับวัยรุ่นซุมหนึงเอาตุ๊กตามาฝาก <laughs> ขอบคุณเพิ่นมากๆครับที่มีความ เมตตาสงสารครับที่นั่นครับมาครับมากินน้ำกันครับหม่ำหม่ำเนี่ยครับนี่ หม่ำเนี่ย ครับ นี่ครับ หม่ำเนี่ยกินกับพริกดิบครับเนี่ย ครับพริกดิบ ครับ พริกดิบอ่านี่ นี่ไออันนี้ครับนี่ครับซุปบกหมี่ครับผมซุปบกหมี่อ่า นี่ครับซุปบกหมี่ครับหม่ำครับหม่ำเนี่ย
อืมน่าเป็นแบบเอาเงี้ยไม่ได้
ยามมื้อเช้า เอ้ย ยามมื้อแลงนี่สิได้ไปเบิ่งรถ
เลยกันนะมึง เออ เข้าไปเอือของมีอยู่ตลาด มันก็เขาที่ขายอะไรเขาบ่ซื้อของเขาขาย เขา แล้วออกกว่าไปกว่าไป ก็ภาษา มันบ่เพื่อเป็นบ้านเออ
จะมึง จะมึง
ที่เอ็น
ไล่ออก ยังไงไม่ได้เตะว่า
แต่นะครับไล่ไกลนะครับ
ไก่ก็หลายครับไก่ อืม
ดำหน่อยเด้อ
อันนี้หน่อยนี่
เพื่อนนั่งกินกันอยู่
มื้อนี้ เอฟ ซี เขามาเยี่ยมหลายครับมื้อนี้ <laughs> ฝากมือกับบ่หลายเนี่ย ครับ ให้น้องกินของไปเด้อ
เอาเลยครับ
ครับ
กินนะครับ
ครับ
ตามสบายครับ
เฮ้ยเบิ้ลแซ่บด้วยครับ
อ๋อซุปบะหมี่แล้วอันมัมเนี่ย
โอ้ยแซ่บครับซื้อมาแต่ตลาดครับ
เอ้ยก็ซื้อมาแล้ว นี่แล้ว แถวนี้ละบ้านน้องมันไว้แถวนี้
ครับ
พาพวกตัวมาทั้งอำเภอมิกลีน่ะ
ครับ
แม่นครับ
บ้านบ้านนี่ยังบ้านกุโดนบ่
ไม่ครับ
บัวครับอัน
อ่าใกล้ๆครับกุโดดครับอันตอนนั้นผมผมเห็นนายอันอยู่ครับโรงเรียน ผมโรงเรียนมอไหมครับ
ที่
ครับ
อันที่นายอันเคียนกายอันยูบิกซี่ไหมครับ จำได้ไหมครับไปห้วยเมฆกันไหม
โอ้
แล้วนายอัน
จำจำ
นายนายอันเลยเลยไปโคเครือไปซื้อเนื้อไหมครับ จำ
ตลาดกลาง
อืม
ได้ไหมครับ
ดง
จำได้แล้ว
อันที่มือนั้นนายอันมาสองคนนะครับ
ครับ
เทียน หอบของมาเต็มหน้ารถได้ไหมครับ
โอ้
ทางบ้านกุดโดนนั่นแหละครับ
แสดงว่า
แถวกุโดน
แสดงว่าไอ้ไปส่งคนนี่นี่
แม่นครับน่าจะแม่นน่าจะแม่นมือไปส่งคนนะครับ
ครับอันที่
อืม
ผมมันเลิกโรงเรียนมาพอดีผมผมได้เห็นนายอันอยู่หน้าบิ๊กซีครับ
ครับ
แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายอ่ะผมมันจำบ่ได้
อืม ไอ้กัน ไปส่งคนดูเด้ทางอำเภอมิก
เอาวางงานถาดมาหันนายอันบ่ได้มาบ่ครับ
ไม่ได้ไปก็ เอฟ ซี เขาโทรโทรหาอยู่งานพระพระพระพนมจำลองบ่
แม่นครับ
อยู่อำเภอมิก
อำเภอห้วยเม็กงานถาด
อำเภอแม่ทางนั้นเลยโรงเรียนไปยังไงครับ
งานหัวจักอยู่ เด็กหน่อยเขาโทรมาอยู่ซุ่มรุ่นหมู่ตัวมั้ง เขาโทรมาอยู่มันเคยมาหาไอ้มันว่ามันสิ มันออกมันว่ามันสิพาไปกิน มีโรงท่านฟรีอย่างไหม
เออ
แม่นครับไม่ลงท่านครับ
มีครับหลายเลยครับ